50 กว่าใช้ทันไหมเอ็มจะบอกว่าทันนะคะ เพราะว่าเอ็มเนี่ยรู้จักกับตัวนี้เนี่ยเซรั่มเม็ดโบท็อกเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ จากคุณป้าท่านหนึ่งตอนนั้นท่านอายุ 75 โอ้โห หน้าตึงเป๊ะแล้วแบบคอตึงอ่ะแล้วแบบหน้าเด้งมากอ่ะเลยถามคุณป้าใช้อะไรคะคุณป้าใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้ตัวนี้แล้วก็นวดนวดนวดอย่างถูกวิธีและใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่อายุประมาณ 60 กว่านะคะ ท่านใช้เริ่มใช้ตอน 60 กว่านะคะ แล้ว 75โอ้โหหน้าตึงเป๊ะจนแบบต้องอยากถามสูตรเลย คุณป้าไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้ศัลยกรรมอะไรนะคะ คือใช้ตัวนี้อย่างถูกวิธีแล้วก็นวดนวดแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมานะคะโหหน้าตึงเป๊ะและอ่อนกว่าวัยเดียวกันนะคะ แล้วคุณป้าดูเด็กกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยเอามาลองใช้ดูแล้วแบบโอ้โหดีมากๆแล้วมาศึกษาเพิ่มเติมคือตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มเส้นใยอิลาสตินใต้ผิวเราเนี่ยเติมร่องลึกและความหย่อนคล้อยผิวแล้วก็กระชับขึ้น แล้วก็ดูเด้งแล้วก็ดูเด็กลงนะคะ แล้วจะดีมากๆเลย แล้วตัวนี้ใช้ต่อเนื่องเนี่ยทำให้เราเนี่ยดูเด็กกว่าวัยเดียวกันได้นะคะ ลองดูนะคะ เริ่มเมื่อไหร่ก็ทันค่ะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมและใช้ดีมากๆเลยค่ะ